อันนี้ก็จะเป็นสื่อสุ่มโจทย์นะครับ การบวกและการลบจำนวนเต็ม มันก็จะมีโจทย์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แบ่งเป็น part ง่ายกับ part ยาก part ง่ายเนี่ยก็ไม่มีอะไร เครื่องหมายสามารถ random ได้นะครับ เป็นการบวกกับการลบ อ่า มันสามารถสุ่มโจทย์ได้หลายแบบเนาะ จำนวนจะเป็นทั้งบวกแล้วก็จำนวนที่เป็นจำนวนเต็มลบ อืม คำชี้แจงมีให้อยู่แล้วนะครับ ตอบถูกก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดตอบผิดปุ๊บ ช่องคำตอบก็จะเป็นสีส้ม อย่างเช่นข้อนี้ต้องตอบเป็นสาม อืม แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนค่าเป็นลบสามก็ผิดนะครับ ผิดก็จะเป็นสีส้ม แรนดอมโจทย์นะครับ ในการลองตอบไปเรื่อยๆได้นะครับ อันนี้คือแบบ part ง่าย ต่อไป part ยาก part ยากนะครับ ก็ จะมีจำนวนสามตัวเนาะ เครื่องหมายบวกบวกเนี่ย random ได้หมด เป็นบวกบวก บวกลบ ลบบวก แล้วก็ลบลบ ส่วนจำนวนสามจำนวนนี้ก็จะ random เป็นจำนวนเต็มเนาะ อืม เป็นได้ทั้งเต็มบวกแล้วก็เต็มลบทั้งสามตัวเลยนะครับ อย่างเช่นข้อนี้ เด็กเนี่ยจะต้องคิดหาค่าถูกต้องก่อน อันนี้จะได้เป็นสี่ ถ้าได้คำตอบที่ถูกต้องปุ๊บจะขึ้นนะครับ การแสดงวิธีทำเนาะ ปุ๊บ อย่างเช่นข้อนี้ ลบเก้า บวกกับสิบหก นี้ได้เป็นเจ็ด เจ็ดก็จะมาบวกกับลบสาม ได้เป็น สี่ นะ แรนดอมหาโจทย์ข้ออื่น ข้อนี้สังเกตว่าจะมีลบชนลบด้วย อืม ข้อนี้ได้เป็น ลบ สิบหก แสดงวิธีทำ ลบเจ็ดบวกลบสิบสอง ก็ได้เป็นลบสิบเก้า ลบชนลบก็จะปรับเป็นบวกก่อน อันนี้ก็ได้เป็นลบสิบหก ต่อไป ต้องการให้เห็นโจทย์ตรงนี้ อ่ะ อย่างเช่น หกลบสาม ใช่ไหม ต้องการให้เด็กเนี่ยมองการลบนะครับ เป็นตัวบวกก่อน แล้วก็เปลี่ยนสามเป็นลบสาม ข้อนี้จะตอบเป็น ลบแปดเนาะ ไฮไลท์หลักของสื่อนี้เนี่ย ต้องการให้เด็กมองการลบเนี่ยเป็น รูปการบวกให้หมด อืม มันจะง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้วบางข้อก็หกลบสามได้สามเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเด็กคิดในหัวอะไรเงี้ย อืม อันนี้จะได้เป็นสามลบสิบเอ็ดเนาะ สามลบสิบเอ็ด ให้เด็กเปลี่ยนลบเป็นบวกก่อน มองสิบเอ็ดเป็นตัวตรงข้ามคือลบสิบเอ็ดอย่างนี้ ก็จะได้เป็นลบแปด ก็เป็นคำตอบ ก็จะให้เด็กนะครับฝึกเรื่องการบวกกับการลบเนาะแล้วก็มองเรื่องของการลบนะครับให้อยู่ในรูปการบวกรวมถึงลบชนลบเป็นบวกตรงนี้ด้วย เพื่อให้เด็กเนี่ยแม่นยำในเรื่องของการบวกแล้วก็การลบจำนวนเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนใหญ่เด็กเนี่ยชอบมีปัญหาเรื่องการลบ เพราะว่าเจอมากับตัวเองนะก็เลยทำอันนี้ขึ้นมา ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ